หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา กลุ่มชี้แทน
ผมนายธนดล กุลรัตน์ เลขที่ 7 ม.6/10 ครับ
สวัสดีครับผมนายวีระยุทธศรีบุญเรือง เลขที่14ม.6/10ครับ พวกเรา นักเรียนจากมัธยมปลายวันนี้ขอเป็นตัวแทนเยาวชนในการแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นที่ว่า การเมืองมีผลต่อชีวิตรอบตัวเราอย่างไร บ้าง ซึ่งเราจะนำเสนอในรูปแบบสไตล์นักการเมืองที่จริงใจ และหวังผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมครับ
ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนครับ ว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่หรือคนที่อยู่ใน สภาเพียงเท่านั้น แต่การเมืองคือกลไกที่ขับเคลื่อนสังคม แต่ละ นโยบายระดับประเทศไปจนถึงชีวิตประจำวันของประชาชน ยกตัวอย่างนะครับ นโยบายเรื่องราคาสินค้าส่งผลทำให้ข้าวของราคาแพงหรือถูกลง การจัดสรรงบประมาณการศึกษา ผล ต่อคุณครูอุปกรณ์การเรียนและโอกาสของนักเรียนในแต่ละพื้นที่ครับ
ยกตัวอย่าง เราขอยกตัวอย่างกรณีจริง เช่น ในบางปี งบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ <coughs> ถูกลดลง ซึ่ง ส่งผลให้หลายโรงเรียนขาดครู ขาดสื่อการเรียนรู้ นี่คือผลกระทบจากการเมือง ที่ชัดเจน อีกเรื่องคือโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การสร้างถนน ทางรถไฟฟ้า หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ล้วนมาจากนโยบายของรัฐบาล ครับ
แม้แต่เรื่องเล็กๆ เช่น ค่าโดยสารรถเมล์ รถไฟฟ้า หรือเบี้ยยังชีพคนชรา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผลจากนโยบายของการเมืองทั้งสิ้น
เยาวชนบางคนอาจคิดว่ายังไม่มีสิทธิเลือกตั้ง จึงไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง แต่เราอยากให้ทุกคนมองใหม่ว่า การเมืองคือกระบวนการที่เรามีสิทธิส่งเสียงเพื่อกำหนดอนาคตของตัวเอง เช่นการแสดงความคิดเห็น การออกมาเรียกร้อง การมีส่วนร่วมใน สังคมชุมชนครับ ปึ๊บ
ยิ่งในยุคสมัยนี้สื่อโซเชียลมีบทบาทมาก เยาวชนสามารถตั้งคำถาม ต่อ ต้านความไม่ยุติธรรม และนำเสนอ แนวนโยบายใหม่ๆ ผ่านสื่อออนไลน์ นี่คือพลังประชาชนในระบบประชาธิปไตย
เราเสนอแนวทางว่าเยาวชนควรเริ่มต้นจากการ 1. ติดตามข่าวสารการเมืองอย่างมีวิจารณญาณ 2. เรียนรู้เรื่องรัฐธรรมนูญและหน้าที่ของรัฐ 3. กล้าตั้งคำถามต่อสิ่งที่ไม่เป็นธรรม 4. เข้าร่วมกิจกรรมหรือเวทีอภิปรายเพื่อฝึกฝนการมีส่วนร่วมครับ
เราควรสร้างวัฒนธรรมใหม่ของการเมืองที่โปร่งใส ซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อประชาชน ไม่ให้มีการเมืองแบบทะเลาะหรือแบ่งฝ่าย แต่การเมืองที่ทุกเสียงมีความหมายและสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่า
สุดท้ายนี้เราขอย้ำอีกทีว่า การเมืองมีผลต่อชีวิตประจำวันของเราทุกคน ตั้งแต่การตื่นนอน การเดินทาง การไปโรงเรียน อาหารที่เรากิน ไปจนถึงโอกาสอาชีพในอนาคต
หากทุกคนใส่ใจการเมือง มองว่าเมืองคือเรื่องของทุกคน เราจะสามารถอยู่ร่วมกันและผลักดันให้เกิดสังคมที่ดี โปร่งใส ยุติธรรม และเป็นธรรมต่อทุกคนครับ
เพราะการเมืองที่ดีสร้างชีวิตที่มีคุณภาพให้กับทุกคนในสังคมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 21